สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีลูกค้า เอฟ ซี ผู้ติดตามนะคะ วันนี้นะคะพบกับวันนิสา มิวสิคนะคะ และวันนี้นะคะ เรามีสินค้ามานำเสนอลูกค้านะคะ ซึ่งสินค้าตัวนั้นก็คือนี่นะคะ อยู่ข้างๆนี้นะคะ สินค้าตัวที่ว่านี้นะคะเป็น power mixer นะคะ เป็น power mixer ของยี่ห้อ Sound Best ค่ะ รุ่นนะคะ พี เอ็ม สี่ร้อย นะคะ หรือว่า พี เอ็ม สี่ศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะคะ Power Mixer ตัวนี้นะคะ มีความพิเศษและโดดเด่นมากเลยนะคะ นั่นก็คือกำลังวัตต์ของเขาอยู่ที่ หกร้อย วัตต์นะคะ เป็น Power Mixer ที่มีกำลังวัตต์ค่อนข้างสูงนะคะ ตัวหนึ่งเลย และอีกอย่างนะคะที่สำคัญสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ยู เอส บี ก็เล่นได้ เอฟเฟกต์แท้ สิบหก โปรแกรมเลยนะคะโอเคค่ะ แน่นอนค่ะ วันนี้เราได้เอามาให้พี่ได้ดูได้ชมแล้ว แน่นอนเราจะไม่ลืมนะคะ รีวิวคลิปเสียงให้พี่ๆได้ฟังกันแน่นอนนะคะ และวันนี้นะคะเราจะลองกับซับเบส สิบห้า นิ้วนะคะ วันนี้เป็นตู้สูตร บี พัน นะคะ สองใบนะคะ แล้วก็กลางแหลมนะคะ เราจะลอง test กับเจ้า Power Mix ตัวนี้นะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ช่างของเราต่อให้แล้วเสร็จแล้วเราก็จะลอง test เสียงให้พี่ๆฟังกันเลยนะคะ โอเคค่ะ รอฟังเสียงกันเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ อ่า ระหว่างรอช่างเราประกอบให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันหน้าเครื่องกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างพิเศษกันยังไงตรงไหนนะคะ ว่า Power Mixer ตัวนี้เขาให้อะไรเรามาบ้างนะคะ โอเคนะคะ ช่องข้างบนนี้นะคะ เป็นสี่ input นะคะ และถัดลงมานะคะอันนี้ช่องแรกนะคะ อันนี้แถวแถวแรกเลยนะคะ เราจะไล่ให้พี่ๆฟังกันนะคะ ตัวแรก ตัวนี้นะคะคือเกณฑ์นะคะ ปรับความดังซ้ายขวานะคะ และตัวที่สองนะคะ คือปรับแหลมค่ะ ตัวที่สามนี่คือปรับเสียงกลางค่ะ และตัวนี้นะคะคือปรับเสียงเบสนะคะ ตัวนี้ และลงมานี่นะคะก็คือ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ หรือว่า ออก นะคะ ต่อเอฟเฟกต์นอกนะคะ ปรับตรงนี้นะคะและต่อมาคือ เอฟเฟกต์ ค่ะ สีเหลืองคือ เอฟเฟกต์ นะคะ แล้วตัวสุดท้ายนะคะ pan แยกซ้ายขวานะคะ เราเวลาเราปรับเราก็จะปรับเป็นแถวลงมาอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ส่วนมาดูด้านนี้กันนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ต่อ เอฟเฟกต์ นอกตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือหูฟังนะคะ ต่อหูฟังตรงนี้ค่ะ และอันนี้คือ Main อาร์ แอล นะคะ ขาออกนะคะโอเคค่ะ แล้วมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี นะคะ หรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ให้เชื่อมต่อทางด้านนี้นะคะ นี่ก็ปรับลงมาตามนี้เลยนะคะ ก็จะมี เอฟเฟกต์ สิบหก โปรแกรมนะคะ เอฟเฟกต์แท้ในตัว แต่ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเอา เอฟเฟกต์ นอกมาต่อเข้ามาอีกได้นะคะ สำหรับ Power Mixer ตัวนี้นะคะ ฟังก์ชันหน้าเครื่องทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะคะ แม่ค้าก็อาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างนะคะ เพราะว่าก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันนะคะ ต่อเลยค่ะช่างต่อเลยค่ะ Power Mixer ตัวนี้มีพัดลมระบายอากาศให้ด้วยนะ ถือว่าเป็น Power Mixer ที่ดีมากเลย โอเคค่ะพี่ๆ ตอนนี้เราได้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงพร้อมๆกันเลยนะคะ รอบนี้นะคะ Power Mix รุ่นนี้เราจะลองกับ Sub Bass สิบห้า นิ้วนะคะ และคลิปนี้นะคะอัดจากโทรศัพท์นะคะ ถ้าเสียงไม่ชัดเจนยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็แนะนำให้พี่ๆใส่หูฟังนะคะ มันจะได้ฟังได้ชัดเจน ไปฟังกันเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปลองฟังเสียงไมค์กันนะคะ ฟังเสียงเอฟเฟกต์กันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้อยู่ที่โปรแกรมที่หนึ่งนะคะ test ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ เดี๋ยวไปโปรแกรมที่สองค่ะ test test ทดสอบหนึ่งสองสามสี่โลโลหนึ่งสองสามสี่ โปรแกรมที่สามนะคะ ต่อไป ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่อันนี้เอฟเฟกต์หมายเลขสามนะคะ ต่อไปโปรแกรมสี่ค่ะ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่อันนี้โปรแกรมหมายเลขสี่นะคะ ต่อไปหมายเลขห้าค่ะ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ โปรแกรมเอฟเฟกของเรามีทั้งหมด สิบหก โปรแกรมนะคะ แต่ว่าวันนี้เราแค่ลองให้ฟังแค่นี้นะคะ ถ้ายาวไปเดี๋ยวมันจะเป็นชั่วโมงเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะคะ ว่าเสียงเป็นยังไงนะคะ เพราะตอนนี้หนูก็พูดใส่ไมค์อยู่นะคะ เอฟเฟกต์หมายเลขห้าค่ะ ค่ะ แล้วก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการลองรีวิวคลิปเสียงของ Power Mix รุ่นนี้นะคะ ของยี่ห้อ Sound Best นะคะ รุ่น พี เอ็ม สี่ศูนย์ศูนย์ นะคะ หรือว่ารุ่นสี่ Channel นั่นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะยี่ห้อนี้นะคะมี สี่ Channel นะคะ แล้วก็มี แปด Channel แล้วก็มี สิบสอง Channel นะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน สาม รุ่นนะคะ สาม รุ่น สาม ราคานะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาค่าตัวตอนนี้นะคะอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ ราคาก็มีขึ้นมีลงนะคะ แล้วแต่ช่วงแล้วแต่เวลาที่เหมาะสมของเขานะคะ เขาก็มีปรับขึ้นปรับลงแล้วแต่นะคะ ก็ฝากพี่ๆชาวเครื่องเสียงของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่มองหา Power Mix นะคะที่สามารถขับซับเบสได้นะคะ ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ หกร้อย วัตต์นะคะ ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ ที่ช่องวันนิสา มิวสิคค่ะ หรือถ้าพี่ๆท่านไหนอยากสั่งซื้อนะคะ ก็โทรมาสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวน้องจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ค่ะ ส่วนถ้าไม่สะดวกโทรมาก็ add ไลน์มาตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า แปด ค่ะ และสุดท้ายนี้ลาพี่ๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ